นี่ว่าไม่โดนตก TREASURE BFF ซีหนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนตก
ไม่โดนตก
แกเช็ดน้ำตาแล้วก็คือมาดู MV ต่อ
อ่า
คือเราก็คือบ่นกับ YG ว่า
อ่า
อีเพลงประกอบเนี่ยเว็บดราม่าเนี่ยกูจะได้ฟังเมื่อไหร่
เออเออ ใช่
มันก็คือปล่อยให้ฟังวันคริสต์มาส
นะเป็นของขวัญไง
เป็นของขวัญมึงใครเขาปล่อยกัน EP 7 EP 7 ไปแล้วก็คือเพิ่งมาแต่ว่าเพลงมาตั้งแต่
เอ อ
EP 1นะ
ให้แบบให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากฟังรอคอยไปยังมีคุณค่า
รอคอย โอเคก็ได้
<laughs>
<laughs> ไม่คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะได้ยินเพลงเนี้ยตอนที่ดูเว็บดราม่าแล้วก็แบบเฮ้ยเพลงใหม่
เพลงใหม่แน
เพลงให่ม่แล้วคือแบบน้องมีเพลงประกอบแล้วก็คือแบบรอว่ามันจะปล่อยเมื่อไหร่มันก็ไม่ปล่อยสักทีจนเวลาล่วงเลยมา EP 6 แล้วก็ยังไม่ปล่อย
ๆไม่ก็คือยังทำไม่ดีเออ
ใช่ยังทำไม่ดีแล้วก็คือวันที่ลงอ่ะก็ลงตั้งแต่แบบ7 โมงเช้าไทยเลยนะ 9 โมงเกาหลีสักพักลบลงใหม่
อ่า อ่า
ทำไม
ลงผิด
อ่ะ YG มึงทำไม
เหมือนที่เราแบบบางทีเราเผลอแบบเผลอปล่อยอะ
กดไปก่อนอ่ะ
แล้วก็เอ้ยขอโทษขอโทษ
เอาใหม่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 ขอเลิกเลิกเลิกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาใหม่แต่เขาเอฟใหญ่เลยนะ
เออ ยังไง เออเออเอ้ยเราก็แอคใหญ่
อ่ะ โอ้โห
เออ
โอเคไปดูกันจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนึ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ แก น่าร
โอ้ยคริสต์มาสมากัๆเลยอ่ะ
ก คือแบบทำดีมากเลยอ่ะ
ทำดี YG แม่งทำดี
โอ้
있을 때는 stress up
พวก MV
โอ้ย
아무 도 모르는 내 모 습
น้องเอ็ม
보여줄 수 있는 너는 best of 걱 정은 pass it
น่ารัก อุ้ย อาซาฮินุ่มฟูมากอ่ะ
Keep 멜로디
อื มหน้ามา
실다래처럼 엉켜있는 우리들
เฮ้ยแบบ
하루가 나 play the game 지루할 틈 없 가겠다는 시간 보내 고
เขา setting แบบเยอะมาก ดีกว่า MV
ลองเทคป่าวะมึง
ดีกว่า MV บางเพลงอีกนะมึงตอนนี้
춤을 추며
แต่จริง
You can
เหมือนลองเทคป่ะ
me again
มันดูแบบ ต่อเนื่อง
빈
ละ
กัน
รัน
day by day 영원하길 바래
โอ้ยซื้อตั๋วงี้
Unbelievable
อุ้ย
넌 넘지 지켜 세워 질문은 선택 항상 하늘 위를 보고 웃어 말 안 해 도 완벽 적인 우리의 chemistry 이걸 어째 부정하냐 where the one
โอ้ยน่ารักจุง ใครเอาเขามาอยู่ด้วยกัน
Best friend
ตัวที่เต้นใช้พื้นที่เยอะมาก
เอ อ
철은 우린 들지 않을래
สามคนนี้อ่ะ
มึง
มึงทำอะไร
เอ้ย
น่ารัก
오늘 뭐해 몇 시든 간에 잠시 얼굴 이나 보 자 어
โหแม่งฉากน่ารักว่ะ
จริง
디든 간에 yeah. I'm fine 조금 멀어도 좋아 우리 함께 한 다 면
เฮ้ยคือแบบเซ็ตเยอะมากอ่ะ
จริง
ดูดิ
비는 왜 또 오는데 Homie 가자 let's go chill 위로 못하지만 다 my money 지붕은 못해도 우산이 되어줄 테니까 every day yeah. I can heal you all day. 너가 지칠 때마다 day by day.
คือโล มันมีกี่โลวะกูอยากรู้เออ
평생 동 안 우린 true best friend.
โอ้ย
같이 있 을 땐 어디든지 놀이터 기분 전환 좀 하 고 싶 은 불러 call.
น่ารัก
너는 나고 나는 너고 같이 웃고 울고 주말 거울
หล่อ
ขึ้นไปร้องเพลงข้างบนเลยเหรอ
같아
เออ
We are the one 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 yeah. Best friend
เฮ้ยน่ารัก
forever.
โอ้ หลุดตก
Best friend
<laughs>
무거운 겨울 우린 들지 않 을래 가벼운 미 소로 계속 물 들이게 우리끼리끼리 best friend forever.
เฮ้ยเฮ้ยเต้นแรงมาก กระโดดกวางไปเลยมึง โอ้ย อ้าย
저 하늘이 무너져 내려도 멀쩡 하던 땅이 꺼진 데
โอ้ยน่ารักอะเฮ้ยข้างล่างเป็นไร
เออ
도
ก่อนหยุ่มกันแล้วค่ะ
เออ
변하지 않 는 영 원 한
อุ้ย ต้นคริสต์มาสบนหัวน่ารัก
เออ
우린 best
อ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
friend. 지 금이 과거가 되어가도 알 수 없는 미래가 온다 해
มึง
เออ
도 끝없이 이어지 는 추 억이 되어주길.
อย่าทำ เฮ้ย
Best friend forever.
โอ้ยดึงหลุดไปเลย
โอ้โห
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 เต็มหัวลูก
เออ
โอ้ เพลงมันขนาดนั้นนะเออเออ
นั่นน่ะดิ แต่น่าร
เออั
ก
โอ้ยหล่ออะ
우리끼리끼리 best friend forever.
น่ารัก เฮ้ยทำดีมาก
ทำดีมาก
อุ๊ย อุ๊ยข้างขวาเป็นแบบน้องวาดเออเป็นการ์ด
น้องว่าลูกเขียนกันนะเหรอโอ้ยดีจัง
อุ้ยตั้งแต่7 August เหรอน่ะ ถ่ายไว้นานมาก
เออ
อุ้ยน่ารักจน
เฮ้ยทำดีมากเลยว่ะ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ มึงนางลงทุนมากประเด็นคือนี่คือแบบ set location ใหม่หมดเลยนะเออ่แล้วคือหลายโลมากไม่ได้มีแค่โลเดียวอ่ะมีนั่นมีนี่อะไรอย่างงี้เฮ้ย
ใช อืม
YG
กูอยากจ้าง YG มาทำ backdrop
ขนาดนั้นเลยเหรอเออยากไปหน่อยนึงเอออาจจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลไม่งั้นไปเดบิวต์กับเขาดีกว่าเออ
อ่า <laughs> ยากไงเพราะไม่มีความสามารถ <laughs>
อ่ะยากกว่าเดิมใช่ เฮ้ยแต่ YG คือ
เฮ้ยอันนี้ทำดีอันนี้ทำดีน่ารักจัง
เรารู้สึกว่าแบบพวกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนางแบบจัดเต็มตลอดเลยอะให้
เออแต่ช้านะ
เอออย่าไปว่าเขาเออ ยังไม่คำสักทีเออแล้วถ้าคำแล้วเบากว่านี้นะกูโกรธนะ
<laughs> เออ เอออ่า
กูมองแรงอยู่นะเอ
<laughs> อ่า
อ
อย่าเห็นว่าซื้อของนะ
เฮ้ยเขาซื้ออยู่แล้วเออมึงคอนเทนต์ดีมาก
อ่า เฮ้ยคอนเทนต์ดีน่ารักน่ารัก
น่ารักมากแล้วก็เด็กที่โอโอโอ ใครเอาสามคนนี้มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วอาซาฮีแจยอกจองอูโอ้โหพอเห็นอยู่ด้วยกันก็คือเรียบร้อยเออเฮ้ยดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันคิดถึงเว้ย
อืมอืมอืม
เออคือเหมือนเราไม่ได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆจากน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ะเออมีก็มีแค่เว็บดราม่าเนาะใช่ไหม
หลัง จากที่ทีมแบบ ใช่หลังจากที่ Treasure Map จบไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมาเยียวยาหัวใจเออนอกจากเว็บดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ โอ้ เออเออใช่ซึ่งก็ดราม่าของจริงเลยมึงคือแบบ
ใช่ ไม่ขำเลยมึง
ไม่เออ
กูนั่งร้องไห้เลยเออแต่ก็แบบอยากเห็นความสดใสของน้องความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบมันน่ารักแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะวันคริสต์มาสที่มี
เออ ใช่ใช่ใช่เออ
TREASURE อยู่อ่ะเออ
เออชุ่มชื่นหัวใจ
ใช่มันแบบรู้สึกว่าได้รับของขวัญเออก็ดีดีให้หายคิดถึงบ้างอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าเราเห็น
เออ อืม
hint อันหนึ่งเว้ยตั้งแต่ฉากเปิดเลย
อะไร
วันที่อ่ะ
อ๋อ
ตรงโรงหนังอ่ะเออมันเป็น Gone with the Wind 13เดือนหนึ่งกับซานฟรานซิสโก24เดือนหนึ่ง
เอาแล้วไง จริงปะเนี่ย
อืมเพราะว่าเขาข่าวอ่ะออกมาแล้วว่า
มกราใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ
13เดือนหนึ่ง13มกราแล้วก็24มกราหรือว่านี่จะเป็นเพลงใหม่ของน้อง เพลง title แล้วเพลงร้องอย่างเงี้ยหรอหรืออะไรนะ
เฮ้ย หรืออาจจะบอกแบบไอ้นี่ปะวันบอกคอนเซปต์วันอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่เออเรากำลังคิดว่า13เดือนหนึ่งอ่ะคือประกาศ
เฮ้ยแต่เราไม่อยากให้แบบคิดมาก
เพราะว่า
มันอาจจะแค่เขียนไว้ให้สวย
ใช่กูว่า YG อะอะไรก็ได้เขียนเขียนไปเถอะเออแต่ว่าก็เขียนเขียนไปงั้นแหละ
<laughs> เออ เพราะว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยมันโล่ง
ใช่เพราะว่าเวลาเป็น
เออ
cinema ไงโรงหนัง่มันก็ต้องมีวันที่แต่ก็เขียนไปงั้นแหละ
ใช ใช่มันต้องมีวันที่เออ ใช่
อืมก็ไม่ได้มาตามวันนี้หรอก
ถูก <laughs> อย่าไม่อยากให้คาดหวังไม่อยากให้คาดหวังเออเออแต่ว่าเรารู้แล้วไงว่า
เย่ เย่มาก
January มาแน่แต่ว่า
อ่าใช่
เอาว่าเมื่อไหร่ก็
อาจจะไม่13ก็ได้เออ
ใช่กูไม่อยากให้แบบอย่างนั้นเออ
อ่ะก็ให้เผื่อใจไว้เออ
เออเผื่อใจไว้หน่อยเผื่อใจไว้หน่อยอ่ะอ่ะ
อ่าโอเค กูเผื่อมาครึ่งปีละ
เนี่ยเดี๋ยวมกรานี้มึงได้แน่มึงรอ
อ่าโอเคโอเคโอเค
มึงเอาเงินที่แบบที่ทำงานมาเนี่ย
มันหายไปหมดแล้วมึง
เอาละเอาละ
กูเก็บว่าเออเดี๋ยวกูจะซื้อบั้มน้องเก็บจนมันหายไปละเมา
เออ เออเออเออ ว้ายใจเย็นเอามาเอามาใหม่เอาใหม่
พูดไหนนะ เออเออโอเคอะแต่คิดว่าอาจจะมีอาจจะเกี่ยวกับวันนี้หรือเปล่าเออ
คิดว่ามีคิดว่ามีเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบวันบอกคอนเซปต์วันแบบ
แต่เขามา
teaser แล้วก็วันที่ปล่อยจริงอะไรเงี้ยคิดว่าสองวันนี้แหละอะ
teaser ใช่ อ่ะ
ลุ้นงานมาลุ้นกัน
ต้องมีต้องมามาสักทีเถอะเออแต่ว่าเขาประกาศแล้วว่าแจนเขามาแน่เออ
เออ อ่ะมาเหอะมึงเพราะว่า
เออมาเหอะกูเหนื่อยจะรอแล้วอะ
เออหนึ่งเหนื่อยจะรอสองคือ
ตอนแรกตอนแรกอะ
มึงอันนี้ด้วยความที่แบบเป็น YG Stan มาก่อนเราก็ขอพูดหน่อยละกัน
เออพูดมา อืม
คือขนาดบิ๊กแบงอะบอกว่าเออเดี๋ยวจะคามอะมึงกูก็รอ
อืม
<laughs> ไม่เคยต้อง
เขาบอกให้รอกูก็รอแต่เขาก็ไม่มา
ก็รอเอออะไรอย่างเงี้ยไม่มาเออเพราะฉะนั้น นะ
อ่ะเออโอเค
สาวก
อ่ะโอเค
สาวกตึกเนี้ยมันนิดนึง
กูจะ เผื่อใจไว้
เผื่อใจไว้หน่อยเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่ใช่ตอนแรกกูก็หวังหลังๆกูเริ่มแบบมึงอยากมาเมื่อไหร่มึงก็มาละกัน
เออ เออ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 
กูพร้อมมึงมาเลย
สาวกวงนี้ต้องแบบนะนิดนึงนิดนึงตึกนี้
เออ อ่ะอ่ะอ่ะพร้อมเพราะว่า รุ่นพี่เขาตอนนี้ก็ยังไม่คำกันเลยนะคะก็คือยัง
ไม่แล้วตอนนี้เขาคำกันอยู่อ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาไม่มา
ก็จักกระจาย ไม่มาไม่มาเออเออเออก็อ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเออเออเอาเหอะเออ
อ่ะเผื่อใจไว้เอออะไรก็ได้ให้มึงคำสักทีเออเออเอออ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ
เอาเผื่อใจไว้เผื่อใจไว้ เออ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 
Best Friend Forever เออก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีชอบมากจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะชอบเพลงเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เปิดเว็บดราม่าเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออยากฟังพอแบบเออมาได้ดู
น่ารักน่ารัก อ่าอ่าอ่า
MV จริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเขาตั้งใจทำเว้ยเออแบบเพื่อคริสต์มาสจริงๆเพื่อแบบเป็นของขวัญให้ทูเมย์จริงๆอืม
เออแล้วเพลงอ่ะคือจริงๆอ่ะพอมันไปอยู่ในซีรีส์ตอนแรกเราคิดว่าแบบมันควรจะซีรีส์สดใสป่ะมึง
ใช่ใช่ตอนเปิดมาสดใสมากเวอร์เออ
<laughs> เออ ใช่ แล้วมึงคิดดูทั้งเรื่องอ่ะ 7 EP มาละกูแม่ง
ตอนเลือก กูนั่งร้องไห้มา
มัวแต่เครียดอยู่ใครเป็นผีวะ
กูนะ ใช่ใช่ใครเป็นผีผีแล้วกู
ใครไอ้นู่นนี่
ผีกูจะรอดไหมเอออ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ
เออ
Best Friend Forever ก็รอผลงาน TREASURE คำกันต่อนะจ๊ะทุกคนเออก็สัญญาว่าถ้ามีบั้มใหม่มาก็จะมาแกะบั้มเออโอเค
แน่นอนซื้อหมดทุกอย่าง
ใช่ที่เขาขาย
ใช่
งงมากด่าไม่หยุดและก็ซื้อไม่หยุดเช่นกัน
<laughs> อ่าใช่
อ่ะโอเคประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย